กูใช้มึงอยู่บ้านอยู่เมืองอยู่สนุกสุขสบายคือเก่า
ผัวนางเอ๋ยเมียขอบุญน้ำพี่เจ้า โอ้ยทาง อายอยากเก่า
ขอนะมึงโอ้ใส่กู ถ้ามึงเข็ดบ่ได้มึงกับการไปอยู่บ้านนอกของหน้าของมึงพุ่น
กลับบ้านน้องเถอะแม่ลูกอยู่บ่ได้ดอกแม่ถ้าเป็นแบบนี้ อายก็มีน้องอยู่เธอ เป็นเมียพี่โนเต็มตัวอายเอ้ย
เมียเสียใจกูเบื่อมึงแบบกูเบื่อมึงเนี่ยมึงเข้าใจบ่เออ
อายเป็นคนทรยุทธ์ ทั้งลูกสาวก็ทำมือ ได้
ลูกเสียใจลูกมันมาเป็นหน้าของกู
ข้าให้ตายก็ยอมไป โอ้ยสายใจแก้วอีปู แก้ว อีปู
มันไกล
เมียเจ้าหลาย เป็นอย่างเจ้าก็เห็นจริง
แสดงว่ามึงบ่ยอมให้กู เอาเป็นเมียกูเสมอ
ผัวนางเอ๋ยเมียก็บ่น้ำพี่เจ้า อย่าหาเว้า เสียงบ่ดีดอกพี่ เด้อพี่เด้อ แม่ กลับมาเฮือนเฮาเถอะแม่
ยอมเอาเป็นเมียอายเพื่อสองคนสิเป็นอย่างไร
เป็นไปบ่ได้
ลูกผู้เดียวจักสิได้อยู่สนุกสุขสบายในเบื้องหลังนี้
ลูกผู้เดียวกูก็ให้บ่ได้
บ่ได้บอกเออกูกล้าทบกูบอกเออมึงอยู่บ่ได้มึงก็หนีจากบ้านจากเรือนกูไป
มึงกล้าเห็นกับลูกกับเมียป่านนี้
ว้าวกูกล้ากูจะญาตินะเว้ย
บักหาขวามึง
เฮือนนี่มันก็เฮือนเป็นเฮือนกู
บักของได้
เว้ยของหน่อยกูก็เห็นติดใจกูนะเว้ย
กูเกิดเป็นคนมาเลือกเอามึงเป็นผัวนั่นกูละเคียงเพชร
มึงอันหีหน่อย
แม่
ไป
แม่ แล้วใดกัน เฮาสิเมื่อแล้วเฮาจัดการบักนี่ให้มันเรียบร้อยซะแม่เอาเลยลูก
พ่อ จัดการ
เอาเลย แม่บ่ค่อยสิได้ของมันแล้ว มึงนี่จะ
กูบรินุ่งสุดสนิทนะกูบรินุ่งสุดสนิทนะ
หยุดมึงสิพาไปตายไส แสดงว่ามึงขี้โง่มึงยานผู้หญิง นี่ลูกหลาน จังไหนกับมันบิดมันวางเขาแล้ว เขาบ่มีหมองอยู่หมองเศร้าแล้วเขาเลยลงจากเพื่อนจากท่านเขาก็กลับไปหาพ่อเขาถึงเนาะลงหน่อยเนาะแม่แม่กลับมาหาพ่อซะแม่ไป บอกไปแล้วกับเพิ่นสิเมื่อแล้วไปลูกอยู่นับบ่ได้ดอกพ่อหน้าซัวๆแบบนี้นะแม่ เอาไปขายในส่งนั่น
ใส่ใส่พายน้ำตาขึ้นมาบานหัวใจเฮามันโอดทน แม่เอ๋ยแม่ขึ้นมา คันลูกน้อยลูกชายคอยอยู่จังได อยากง่ายเด้อยากง่ายบ้าน เอาลูกชายไปจำเพิ่น แม่เอ๋ยแม่ขึ้นมาคันลูกน้อยลูกชายคอยยันเตอาย
เป็นเสียงผู้ใดห้องไห้มาอีกแล้วน้องลา
เงินเอาไปเด้อ100 ล้าน โอ้ยเมียบ่ห่วงอย่างต่อเม็ดคิดขึ้นมาน้ำตาไหลอาบลงทั้งสองเกม
เป็นผู้ใดเนาะ
สิเนียบไป หน้าน้อยจังได้เด้อนัวบ้าเบา
เสียงคุณจะคืออีพอทีนี้ พอ
ไป
ใส่อีเมได้พอจะเป็นอย่างพอคือมือในสภาพแบบนี้พอ
บุญน้ำเอ้ยพ่อนี่อายขันลูกหน่อย สิเนียมหน้าบนจังไอ ผู้ใดเมื่อคนนั้นบ่ถึงเลขเด้อ ลูกเอ้ยพ่อนี่อายเทบาน เข้าประจานทั้งยามพอ ขอโทษเด้อเด้ออ่อน แม่นั้นจอนบ่ตาวบ้าน ท้องคำแก้วกระดังกันลูกพ่อเอ้ย โอ้ย นี่น้อง
กระสร้างเขาต่อพ่อ
ลูกหลาน
จากใด อีเมลแล้วก็เป็นคนมักเงินอยู่แล้ว ปล่อยให้เป็นไปต่อพ่อ พ่อมาอยู่กับลูกตอนนี้ ลูกได้เหตุการณ์เหตุงานลูกมีเงินดำเงินเดือนที่ว่า เงินเดือนดีพ่อ
เงินเดือนดี
ตอนนี้ลูกตั้งตนตั้งโตได้แล้วลูกสิพาพ่ออยู่สนุกทุกสบายพ่อ
บ่ได้ตัวพอที่ลูก
บ่ได้ตัว ตอนนี้ ลูกนั้นไปเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ บริษัท
เฮ็ดเวียกบริษัท
ลูกเป็นคนดุคนขยันคนซื่อสัตย์เพิ่นได้เลื่อนขั้นให้ลูกนั้นเป็นผู้จัดการในหันตอนนี้นั่นเพิ่นให้เงินเดือนลูกเดือนหนึ่ง50 ล้านพุ่นได้พ่อ
อันนี้สินเลยลูกนะ
หนี้สินทุกอย่างเราเพิ่นก็บ่เอานำแล้วพ่อ
อยากได้ไว้เนี่ยลูกหลาน
บ่เอาน้ำเลย
ไก่สิหอดเฮือนเฮาละไปลูกแม่คือบ่จือแต่เฮือนเฮาคือหลังหน่อยกว่าเก่าเนี่ย
ก็ดีใจตัวลูกเนาะ
เมียนละพ่อบ่ต้องสนก็ได้เลยอีแม่นั่น
มันแมนทางนี่แหละแม่ลูกพ่อจืออยู่แม่ พ่วน กระตูมน้อยๆอยู่ปลายไม้มันเฮือนอยู่หลังหรือหั่งนกไหนล่ะ
อีแม่เรานั่น ตั้งแต่เขามานั่นเราเห็นคำเขาแล้วเราก็แล่นน้ำคำเขาแล้วพ่อ
ก็อย่าตกอย่าไปว่าถึงเขาลูก นั่นก็แม่ของเจ้าจะอย่าไปว่าถึงนี่ตัวแดดมันสิบาปสิเวร
แม่บ่ได้มา
เขาขับมาผู้เดียวเป็นบ่
มากับแม่ แม่บ่ได้มา
แม่อยู่ไสแบบนี้
ใส่อีแม่อยู่ไสล่ะ
อีแม่อยู่พุ่น ไปพ่อ มาเบิ่งอีแม่เนี่ยพ่อ
เฮ้ยกูบ่ไปนะอย่ามาเว้านะกู
พ่อ
แม่
ไปก่อน
แม่ แม่รีบ่แม่
จะ เอา ลูกหลาน
แม่ แม่กลับมาหาลูกแล้วบ่แม่
พวกเจ้ายังจือแม่ได้อยู่บ่ลูก แม่ อายเฮามาแล้วแม่ แม่เคยเอาบ่เจ้าจือได้อยู่บ่
แม่ ลูกจือได้คือเก่านั่นละแม่
ข่อยย่านข่อยสิหนีก่อน
แม่ ตอนนี้
แม่หิวข้าวแม่บ่ได้กินข้าวหลาย
แม่ยังไม่ได้กินข้าวบ่แม่ มาแม่มานั่งกินข้าวแม่
พ่อ ลูกพาแม่มาแล้วพ่อ น้ำไม่ยังนะชู
พาผู้ใดมาขอเข่าบ่
บ่ลูกพาแม่มาเด้อพ่อ
พาผู้ใดมา
แม่ของลูกนี่ละพ่อเมียเจ้านั่นล่ะ
โอ้ยบ่มีเมียเด้อพ่อบ่มีเมียมีแต่ลูก อันเมียพ่อน่ะตายแล้ว มันตายมันค่อยใหญ่
เอ้า อีพ่อคือว่าจังซั่นล่ะพ่อนี่เด้อีแม่นี่พ่อ
ใส่
นี่ไอ้สุริชัย
เอ้ยผีมาแต่ใส่ผีหามาแต่ใส่แบบนี้สู
ไอ้สุริชัยเจอเมียบ่ได้บ่ไอ้
ผู้ใดเป็นเมียผู้ใดเป็นผัวนี่
ข่อยเป็นเมียเจ้า
จะเป็นเมียคอย จะซึ่งจังไหน
ข่อยซื้อไก่เอาพ่อ
เอ้ยไก่พ่อมันตายจะโดนแล้ว
ไก่เอาพ่อยังบ่ทันตาย
อย่าได้อย่ามาจับกูเลย รถทั่วสามขั้นแลนเกี่ยวแล้วมึงจัก
พ่อ นั่นเป็นแม่ของลูกได้พ่อ
เอาแม่กับแม่ของเจ้าแต่เป็นเมียของพ่อ
เอา
ไปถามไม่ด้วยอัน
แม่
มันแม่นบัดเมียของพ่อน่ะ
ฮะ พ่อคือว่าเจ้าบ่แม่นเมียละบัดนี้ก็แม่นละ พ่อมึงเครียดเลยเว้าไปทุกทีที่
แม่
ง้ออีพ่อได้แม่
อีพอเรา งอเจ้าจะซื้อดอกแม่ไปงอเอารถแม่
ไอ้สุริชัย
อย่ามาจับกูเลย
เป็นยังไงจูเมีย
อย่ามาบายกู ขี้เดียดโอ้ยกูสิลบเลยดีตัวนี้
จนเอากระกอกโต๊ะอีก
แม่นี่อย่างเหนือ
หัวนางเอ๋
คนกับบางงามจะไม่หนีเขี้ยวกันนักกระเดียเดียว
ย
เฮ้ยเป็นตะนายไทยอันนี้เป็นจังสี่เนี่ย
หัวนางเอ๋ยเมี กลับมาน้อย
หาสแต็กของขี้กูนี่ไม่อย่าง
พอให้อภัยอีแม่ต่อพ่อ
มึงมันต้องเว้าเหมือนกัน
เว้ย
บักกะดิ
ทุนใจ ไอ้
น้ำตากองแต่หัวคำ
น้องผัว เก่า
แต่แจ้งหัวคำแต่แจ้ง
โอ้ยน้องผัวเก่า
เพื่อไปนั่งอยู่หุ่นฝุ่นนะไป สิมานั่งอยู่นี่เป็นลูกกูบ่เป็นพ่อกูได้
อีพ่อแล้วสิตี
บ้า จักหน่อย
ให้เราจัดการเอง
ไอ้บอกน้ำเมียเนี่ย
อ้ายผู้ได้อ้ายมึง
เจ้านั่นล่ะ
ผู้ขี่กูดิ มึง
ผัวนางเอ้ยเมียกลับมาน้องหาเจ้า โอ้ยเขานี่เป็นบ่นี่
มึงมาหนีอีก
คนผู้นี้เป็นใจหัวดาบ
มาสแต็กอีกก็บ่หนีบัดนี้
เมียที่ทุกเธอนี้ บ่มีบ่อนพออาศัยอายคอยเอ้ย
แม่ มาเอาแม่ลูกสาวเจ้าเนี่ยเอาเมื่อแม่ เฮ้ยสมาเขี้ยวเป็นตานาย
ละเมียบ่มีทางไป เขาเลยหนีกันลง
บ่มีทางไปเอง
พ่อ
บ่มีทางไป มันบ่มีทางไปจังไดบัดนี้
ละทรมานหัวใจเนี่ย
แต่นายเนาะ บ่มีทางไปอีก บ่
ละทรมานหัวใจเด้พออยากตายให้มันสวย
โอ้ตายเถอะแม่ ตายเถอะแม่โอ้ยภาคมึงเอ้ยมึงก็บ่ตายมันแล้วแต่โดน สอนมึงหลายงามหลายมึงอ่ะ
ผัวนางเอ๋
ผัวนางเอ๋ยอีกแล้ว เออยิ้มอยู่ละส่วน
โปรดอภัยให้แก่น้องเด้อเจ้าเป็นห่วงดี
ลูกชายก็ยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
ขออภัยให้ลูกกับแม่จ้ะพ่อ
จักได้เห็นลูกก็ได้ยิ้มเซ้ย นี่หยัง
และยกมือขอยอมือไหว้
คันว่าผู้หญิงอะนะมันก็ได้น้ำเดียวแม่มันอภัยแม่สะพอพอเนี่ย
อภัยแม่จ้ะพ่อ
มันก็สิเป็นน้ำแม่มันสบาย
ให้น้องแน่เด้อผัวเด้อ
โอ้ย เศร้าๆกูจะตบแต่มันเด้จักบาทหนึ่ง
ผัวนางเอ๋ย
เออหยังดูดักเดี๋ยวนี้
คุยที่หัวเจ้าเอง
ขี่กูนี่บอกเฮ้ย
ผัวนางเอ๋ยให้อภัยให้แก่น้อย
โอ้ยกูอยากกินมะเกี้ยงเด้ผมอยากกูซื้อมะเกี้ยงมาปอนเนาะ
ไม้ปองรวมแต่พูดเดียว
เดี๋ยวมันไปตนเนี่ยเดี๋ยว
เด้อพี่เด้อ ที่ผ่านมาเมียขอโทษ
ເອີ້ນຊື່ກໍຍັງບໍ່ຖືກ
ข่อยลืม
ສຸລິໄຊເດ້ ຈະເອີ້ນສຸລິສັກ ມຶງຄິດຮອດຄົນໄປແນ່ ມຶງກໍໄປເຕ້
ข่อยลืมแล้วไอ้สุริ
ນີ້ມະກອກໄປບອກ
ไอ้สุริไซนะ เอาไป
ມາສຸລິສັກ ສຸລິສັກຢູ່ ຄິດຮອດຂອງມັນແຮງ
ເມີຍ ຍອມໝົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ
ອຳພອນ
ຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ເປັນຕົ້ນໄປເມຍຊິບໍ່ເຮັດຄືເກົ່າອີກ
ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ ອຳພອນນະມັນຕາຍຈາກຂ້ອຍຕັ້ງແຕ່ດົນນັ້ນແລ້ວ
ນີ້ເດ້
ຊື່ມັນຕາຍແລ້ວ ຕອນນີ້ກູບໍ່ເອົາອຳພອນຄົນແບບນີ້ນະ
ແມ່ ເຈົ້າກໍປ່ຽນຊື່ໃໝ່ຊະແມ່
ຄັນເຈົ້າບໍ່ເອົາ ข่อย แม่เปลี่ยนชื่อให้แม่ แม่
ຊື່ອຳພາແມ່
อำพา
ອຳພາໄດ້ເອກ
อำพาแล้วมีเมียใหม่ เมียใหม่
ອຳພອນອຳພາກູບໍ່ເອົາທັງນັ້ນ
ເອົາ
ກູຊິບວດ
ເອົາ
ກູຊິບໍ່ເອົາລູກເອົາເມຍ ກູຂີ້ດຽດແຮງນີ້
ແມ່ຊິບໍ່ຮູ້ຕັນຊະບໍ່ແມ່
ຮະ ຮູ້ຫຍັງตัน ຮູ້ແຍ່ບໍ່ສູ ບໍ່ຈັກບໍ່ຮູ້ ຮູ້ ມັນຫຼາຍຮູ້ເນາະ
ແມ່ ແນວໃດກໍຕ້ອງຄືນໃຫ້ໄດ້ເດ້ແມ່
ແມ່
ຄັນວ່າຊິໃຫ້ຂ້ອຍກັບຄືນເອົາເຈົ້າເປັນລູກເປັນເມຍ ເຈົ້າຮູ້ບໍ່ ຂ້ອຍຊິບອກເຈົ້າຈັ່ງໃດ
ຈັ່ງໃດອ້າຍ
ໃຫ້ເຈົ້າໄປກາບພະອາຈານສາລີ ໃຫ້ເຈົ້າບວດກ່ອນ
ຮະ
ບວດກ່ອນເພິ່ນບອກ
บวชก่อน
ແມ່ນ
ມັນຊິໄດ້ເມືອລຳຢູ່ໜອງແຕ້ບໍ່ເນາະ ມາເລີຍ ເອົາວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ອ້າຍ ຢ່າບອກ
ເຮັດຕາມເພິ່ນຊະແມ່ ມັນຈັ່ງຈົບໄວໆແມ່
ແມ່
ຊິບວດຫຼືບໍ່ບວດ
ເອົາ ບວດກໍບວດ ເພິ່ນຊິໄປບວດແລ້ວ ໄປ
ຮະ
ໄປບວດ
ຫ້າມແກ້ຊຸດ ເພິ່ນບອກໃຫ້ໃສ່ຊຸດນີ້ເຂົ້າໄປຫາເພິ່ນເລີຍ
ເພິ່ນແຮງມັກກໍໄປ ເຂົ້າເມືອ ເພິ່ນຈະເມືອ ເພິ່ນຂຶ້ນລົດ
ເອົາໄປເອົາມາເປັນຈັ່ງຊີ້ ໝໍລຳຜີບ້າເນາະ
ຄືນກັນ
ຄືນເອົາກັນຊະພໍ່
ເດ້
ຄັນຊັ້ນມັນຊິບໍ່ຈົບເດ້
ກູບໍ່ຈະຄືນປານໃດດອກ
ພໍ່
ກູໄຫ້ຕັ້ງແຕ່ຫົວຄ່ຳຈົນຮອດແຈ້ງ ກູລະເມື່ອຍແໝ ສູລະໄຫ້ໜ້ອຍດຽວສູກໍຈົບແລ້ວ
ເອົາແມ່ນຫຍັງຂຶ້ນມາບັດນີ້ອ້າຍ
ແລ້ວກໍຜີບ້າຕົວະ
ຊິມາຈັບໃຜລະບັດນີ້
ເອົາຈັບຄົນ ມາຈັບຄົນຫີຂ້ຽວແລ້ວ ໂອ້ຍ ໜີກ່ອນກູ
ແມ່ ແມ່ລາວເປັນບ້າແລ້ວບໍ່ແມ່
ຈ້ະ ກູກໍວ່າກູບ້າ ກໍໃຫ້ກົວກູອີກ ເອົ້າ
ແຮງໜັກກວ່າເກົ່າແລ້ວແມ່ບັດນີ້
ແລ້ວຈະແມ່ນສູເປັນຕາໜ່າຍເນາະ ເອົາ ສະຫຼຸບເລື່ອງຊະເນາະ ຈົບແລ້ວ ເອົາ ຊິລຳຄອນສະຫວັນໃຫ້ເພິ່ນຈັກບາດໜຶ່ງ ເອົາ ສອງຂໍ້ ສອງຂໍ້ກໍພໍ ຂໍ້ລະ
ທັງເປົ່າ
ສາມຂໍ້ລະ ຂ້ອຍຄືລຳຄອນສະຫວັນໄດ້ແຕ່ສອງຂໍ້ ບໍ່ໃຊ່ຂ້ອຍລຳ